สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเก๋สวีเดนผาแซ่บไหมเราพี่น้องค่ะสิมีข้าวเจ้ามื้อนี้แล้วก็ผักรวมมิตรช่องของเฮาพี่น้องค่ะ มีพริกหวาน ผัด มักกะโรนีสปาเกตตี้แล้วก็เส้นเล็กเฮานะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ผัดเห็ดใส่ไก่ใส่ลูกชิ้น สวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ หาข้าวหาน้ำแซ่บๆมากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะช่องของเฮาฝากจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งค่ะสิพัฒนา ขอบคุณหลายๆที่เมตตากันได้กันดูแลสุขภาพสู้สุผู้สุคนร่ำรวยสุผู้สุคน มา มาค่ะมา <laughs> แซ่บๆเจ๊กินเพื่อคือเก่าแล้วเนาะ <laughs> มาเด้อ อยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีคิดฮอดกันบ่น้อ นั่งไก่เพิ่ม แซ่บพี่น้องจ้ะ แซ่บค่ะ โอ้ จนเนื้อตกเนี่ย หิมะตก ให้กินข้าวก็มีแฮงอะพี่น้องจ้า กินแต่ข้าวเหนียวหลายมื้อแล้วเจก็ได้ กินข้าวเจ้ามื้อนี้มีแฮงหลาย กินง่ายๆพี่น้องแซ่บแซ่บกินง่ายๆก็แซ่บพี่น้อง เสนอตกพี่น้อง เฮ็ดมาหลายปีแล้วพี่น้องจ๋า ก็ยังบ่พัฒนาอยู่ติเก๋ไว้สิว่า แซ่บกับข้าวเจ้าฮ้อนๆพี่น้องจ๋า อยากมีแอดมิน เขาเจ้าเอิ้นอิหยังพี่น้องจ๋า แอดมินคนซอยนะพี่น้องจ๋า ซอยเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ตัดคลิปแล้วก็ ค่ะ อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้อง ภายภาคหน้า เฮ็ดเท่าที่มี <laughs> หวานกรอบ เสียงดังบ่พี่น้อง จะเปิดเพลงอัน จักรวาลเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองเข้ามาพี่น้อง ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าดีกว่าอยู่ซื่อเนาะ มีความสุขไปพี่น้อง มีแฮง เคยเห็น <coughs> พี่น้องผู้ใดมักอยู่ผู้เดียว อย่าปล่อยให้เจ้าของว่างพี่น้อง หาแนวเฮ็ด มันจั่งสิบ่เหงา แล้วแต่ผู้ใดสิว่าเรา เจบ่มีเวลาสิไปข้างนอก งานอิสระพี่น้อง เฮ็ดอยู่บ้านเฮา ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้น พอบ่เหงา พอบ่ ถ้าเกรู้สึกบ่ดี อาการแบบว่าเป็นแบบซึมแบบว่าบ่ไหวแล้วตั๊วนี่ ตั้งสติแบบย่างออกข้างนอกเลย ย่างไปใกล้แม่น้ำใกล้ หันมาดูแลเจ้าของ ฮักเจ้าของ คือการนั่งสมาธิพี่น้อง 5 นาที 10 นาที สิผ่อนคลาย ธรรมะนี่สิซ่อยให้สดชื่นพี่น้องจ๋า บ่ต้องเชื่อเจดอก เจรู้สึกแบบมีชีวิตชีวาแบบ แต่ก็บ่ได้ยึดติดมากมาย ก็พยายามฝึกฝนอยู่พี่น้องจ๋า ค่อยเป็นค่อยไป คือว่าผ่านมาแบบคักแน่แล้ว คือว่าบั้นปลายชีวิตก็ขอแบบมีความสุขซะ สุขมาจากข้างในเฮานะพี่น้อง ที่เจ็บแขนนี่บ่แม่นเรื่องบังเอิญที่ว่าให้เพิ่นให้เป็น <coughs> โรคอันนี้แบบ ก็ขอบคุณเนาะ มีเวลา ถึงเวลาแล้วก็สิว่า ถึงเวลาได้ปฏิบัติแล้วก็สิว่า จนอายุดิ้นรนนะพี่น้อง แล่นตำหน้าตำหลังหางานเฮ็ด ย้านบ่มีอันแนวอยู่แนวกินให้ลูก ย้านบ่มีเงินค่าเช่าค่าอยู่ค่ากิน มันผ่านมาแล้วพี่น้องจ้ะ จนลืมเบิ่งเจ้าของนะพี่น้องจ้ะ แล่นตำหน้าตำหลังอะ งานหยังก็เอาเบิด ขอโทษขออภัยพี่น้องจ้ะ เว้าด้วยหลายก็ เก๋เป็นคนบ่เชื่อหยังเด้พี่น้อง ถึงแบบว่า ถึงเวลาให้เฮ็ดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาคนทุกคน มีทุกคนน่ะพี่น้องจ๋า เทวดาเพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้วเพิ่น ถ้าถึงเวลาก็นั่นเอง พูดถึงน่ะ เมื่อก่อนเก๋บ่เชื่อหยัง เห็นสังแม่เพิ่นไหว้พระซุมื้อ กราบหัวบ่อนยามแลง แล้วก็พูด เก๋ก็สิบาปคักอยู่สมัยก่อน เห็นคนแบบว่า กินมังสวิรัติอิหยังเนี่ย ก็ว่ากินไปเพื่อหยัง เก๋ก็บ่เข้าใจ แม่ก็ไปเว้าเนาะ ซุมื้อเข้าใจแล้วก็ <coughs> บ่ได้ลบหลู่หยัง ซุมื้อนี้ ตั้งแต่ปฏิบัติมาถึงเวลา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลักอย่างแฮงน่ะพี่น้อง ผลักต้องให้ เฮ็ดให้ จั่งเก๋เนี่ย เฮ็ดให้เจ็บแขน แขนมันล็อก มันแม่นหลุดจั่งซี้ ดังพุ บัดทีนี้ ถึงมีเวลามาสวดมนต์นั่งสมาธิ เจ้าว่าพี่น้อง เอาอีหลี บ่ต้องเชื่อเก๋ แต่ว่าก็ลองเบิ่ง ยิ่งดิ้นยิ่งมัดตัวเองพี่น้อง หนี้สินก็พะรุงพะรัง เว้าบ่แม่นดราม่า ตั้งสติ อะไรสิเกิดก็ให้มันเกิด จนซุมื้อนี้ปล่อยวาง หนี้เฮาบ่ได้ไปหนีเพิ่น มีสักมื้อหนึ่ง ถ้าบ่ตายเฮาก็ต้องใช้ได้ แม่เจคิดว่าจั่งซั้น ซุมื้อมีความสุข บ่ต้องไป โอ้ คิดหน้าพะวงหลัง สมัยก่อนว่าไหนสิลูก ไหนสิหางาน ไหนสิแบบ โอ้ ทุกอย่างซุแนวพี่น้องจ๋า คิดดีทำดีพูดดี แล้วก็คิดว่า รอแต่ฟ้าเปิด เป็นไปเป็นมื้อของเฮา เจ๊จักเว้าหยังเนาะ ก็สิว่า <laughs> อย่ามาซาเจ๊เด้อพี่น้อง อยากให้มีความสุขไปนำกัน บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง สุขมาจากข้างในเฮา มื้อนี้คือกินโดด 21 นาที ทั้งกินทั้งเว้า อย่าถืออย่าสาเด้อพี่น้องจ๋า แบ่งปันความสุข ตะกี้เป็นคนใจหลาย คิดเจ้าคิดเจ้าแค้น สมัยก่อน ซุมื้อฝึกฝนปล่อยวาง บ่หยังสิเกิดขึ้นก็พยายามแบบบ่ไปติดกรรมกับผู้ใดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เจ๊คือกินโดนนะ <laughs> ทั้งกินทั้งเว้า อย่าถือสาเด้อพี่น้องจ้า กราบขออภัย แฮ่งกินแฮ่งแซ่บหวานจ้วยๆ <laughs> อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพสู่ผู้สู่คน ร่ำรวยสู่ผู้สู่คน พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย